โอเคเด้งละดูแป๊บ ว่ามันขึ้นหรือเปล่า สรุปขึ้นไหมเนี่ย โอเคขึ้นละ โอเคขึ้นแล้วโอเค ฟาร์มกันดีกว่า ฟาร์มเพชรไว้ทำคลิปกันดีกว่าครับทุกคน หาของไว้ทำคลิปดีกว่าเดี๋ยวไม่มีคลิปลง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผม ตอรี่ โอเคครับเรากดไปนะครับก็มี ตามนี้ คลิปไป คืออะไรรีเจนบนหัวเหรอ ในซูเปอร์ไซย่า4โอเคได้โจมตีก่อนเรียบร้อยใช้ skill ครบทุกอย่างผ่าน quest แล้วก็ปล่อย auto ไป ใช้ skill เขา โอ้บนหลัง ดิฉันว่าเธอมานะ ด่านต่อไปอ่ะ โอเคใช้ skill ปล่อยพลังเหมือนกันการ์ดสีเหลือง เอบีบาโบ อาเดลาโฮดา เฮ้ยง่วง Legend Limited คืออะไรวะไม่เคยเห็นมันขึ้นเลยเพิ่งขึ้น Legend Limited บนหัวซูเปอร์ไซย่าสี่มันคืออะไรวะกูเพิ่งเห็นมันขึ้น อีบีบาฮา นา บีบา ชนะแล้วเหรอ ชนะไปจังวะ ผ่าน quest ไหมเนี่ย quest ใช้ skill ยิงการ์ดสีเหลืองเนี่ย ไม่ผ่าน โอเคผ่าน แต่ยังงงอยู่ว่ามันคืออะไรวะ Limited Legend ปกติไม่ขึ้นอ่ะหรือมันแค่บอกว่ามันคือ Limited Legend น่าใช่ คลิปอย่างเดียวครับเสียเวลา ดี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 สวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็โอเคคล้ายๆกัน มันไม่ใช่เกมแนวนอนเหรอไม่ใช่ครับเกมแนวตั้ง คล้ายๆ7บาปตอนแรกเลยเกมแนวตั้ง ตอนนี้เปลี่ยนแนวนอนแล้วนี่7บาป คลิปไปเสียเวลา Limited Land ไอเนี่ย Legend Limited คืออะไรไม่รู้ปกติไม่เคยเห็นขึ้นเมื่อวานยังไม่ขึ้นเลย มันคือเกมแนวนอนเฮ้ยเกมแนวตั้ง
If you're not gonna run,
ปึ๊บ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  โอเคยิงก้อนสีเหลืองไป ปล่อยพลัง แล้วก็ปล่อย auto ทำ quest เสร็จแล้วปล่อย auto ปวดหลัง นั่งนานไปนิดนึง คลิป นี่ก็ quest เดิม ไม่ต่างอะไรจากเดิมเลย quest ไป แบตเหลือ91เกียดฟาร์มแล้วว่าฟาร์ม Blox Fruits ต่อก่อน จะได้ทำคลิปจะได้ stream ด้วย ผมเพิ่งดูพระสู่โลมาอย่างหาพระสู่โลมาอ๋อ ผมยังไม่ได้ดูมันคืออะไรอ่ะ ช่องของพี่พัสสุเหรอ ใช่ปะใช่ช่องพี่พัสสุปะ พระสุ ใช่ปะ
If you're not gonna run,
ดูไอ้เชี่ยเอ้ยโดนเปิดก่อนตัด quest ไม่สำเร็จ ใช่อ๋อยังไม่ได้ดูเลย น่าคลิปใหม่ล่าสุดมั้งถ้าผมยังไม่ได้ดูนะ เชี่ยแล้วพลังเต็ม100กูจะใช้ทำไมเนี่ย แม่งโดนเปิดก่อนเลยเชี่ย พลังขึ้นเป่าทำให้เขาไม่ห้า เชี่ยโดนเปิดก่อนเฮ้ยทำ quest ก่อนทำ quest ก่อนโอ้โหไม่ได้ยิงอันนี้เลย ยิงแวงวะลูกกระสุนสีเหลืองยังไม่ได้ยิงเลยมันไม่มีให้ยิง ก็เลยยิงเขาหน่อย เรายิงไปแล้วนะครับเหลือแค่เปิดก่อนเราได้โจมตีมันก่อนแค่นั้นเองเปิด attack
If you're not gonna run,
ไปตามกูหลังโอ้ยเชี่ยโดนเปิดก่อนอีกแล้วโอ้ยเจ๋ง เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เชี่ยมันหลบดียังวะ กูต้องเปิดมันก่อนดิ quest กูจะผ่านไหมเนี่ย เอาโกจิต้าไปเลย เวจิโต้โกจิต้า มา เอาตัวเก่งไปเลย
I'll take you on.
นี่ไงตากู นี่ไงได้เปิดก่อนสักทีบอกแล้วเอาตัวเก่งมา หมายเลข18ตุย เรียบร้อยตุยเฮ้ยตีไม่เข้าอ่ะมิดเฉยเลย มิดออซันเดย์หรือเปล่าหรือว่ามิดยู นี่ไงตายไปดิมิด
Keep it up for longer.
เออปวดหลังร้อนก็ร้อน โอเคข้ามไป นะ ผมไม่ค่อยชอบ BF เท่าไหร่มีแต่โปรแย่งฟาร์มฟาร์มไม่ได้เลยขนาดเวล 2,000 ยังตุย Roblox เหรอ Blox Fruits อะนะ อ๋อ Blox Fruits ผมไม่รู้อะ ผมเล่นตามคนดูอะคนดูตอนนั้นในเพจอยากให้เล่นมั้ง ก็เลยมาไลฟ์เล่นก็ไม่ได้ติดก็ว่าจะมาไลฟ์ใน YouTube ด้วยเพราะว่าไม่รู้จะไลฟ์เกมอะไร พี่ว่าจะไปไลฟ์ในเพจแต่พวก Roblox เกมอื่นอะไรพวกเนี้ยว่าจะมาไลฟ์ในนี้แหละจะหาเกมเล่นด้วยไง ไม่มีเกมอะไรเล่นแล้วไม่มีเกมอะไรทำคลิปแล้ว บัตติรัตก็เลิกเล่นไปแล้วไง ก็เลยแบบว่า Roblox ก็ได้ ยังไงก็ได้ เพราะแต่ผมไม่ได้เล่นเกมอะไรพวกนี้อยู่แล้ว Roblox ก็เล่นตามที่คนดูบอกส่วนใหญ่ Roblox ก็เล่นแต่กับ เพื่อนที่แบบเล่นกับพวกน้องในดิสอะที่แบบมันให้เล่นเกมอะไรเกมผีอะไรของพวกมันนั่นแหละก็เล่นกับมัน สนุกคลายเครียด แต่ไม่ได้เล่นจริงจังอะไรอยู่แล้ว ก็เล่นพวกถ้าเล่นไปก็เล่นตั้งแต่เด็กก็น่าจะพวกแบบจากัว ไม่ใช่จากัวปลากัวไอ้มันกระโดดผ่านด่าน แบบนั้นแหละเล่นตั้งแต่เด็กเลย เล่นกับน้องน้องมันพาเล่นตั้งแต่ป.4 เลย Roblox เชี่ยเอ้ยโดนเปิดก่อนอีกแล้วกูข่วยเซ็ง ก็ข่วยจริง กี่โมงอะ ต่อย ต่อยทีเดียวก็ตุยแล้วไง เชี่ยเอ้ยเสียดายไม่ได้เปิดก่อน เพจไม่สำเร็จ เอาใหม่อีกรอบรีแมท ตอนนี้สงสัยคนกินข้าวหมดแล้วผมไม่รู้เหมือนกันนะ ก็น่าจะไม่ได้ทำโลไอ้นี่มั้งคนส่วนใหญ่ช่องไม่ได้เล่นไอ้ดราก้อนบอลมั้งเพราะว่า ไม่ได้ทำดราก้อนบอลมาแต่แรกไงทำบอตี้รัสมาเน็กบีมาอะไรพวกนี้
I'll take you on. You better take this!
เชี่ยลบ ลบลบไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนเปิดก่อนอีกแล้ว สัตว์จะทำ quest เสร็จปะเนี่ย <sighs> ชากูสวนคืนน่ะ ต่อยเฮีย2 ล้านน่ะ เชี่ย2 รอบแล้วเสียเวลาไป2 ด่านแล้วนะ เซลล์มึงนำกูเสียเวลาไป2 ด่านแล้วนะ เนี่ยด่านที่2แล้วนะเสียเวลาไป2 ด่านแล้วนะเซลล์นะ เที่ยง เนื้อเรื่องเหี้ยอะไรไง โอ้โหพ่อมึงตาย แม่งกูเสียเวลาชิบหาย จบให้กูไหมนี่เซล เสียเวลากูมากบอกตรงนะเซลนะ ทำกูเสียเวลานะ วันนี้มันมา บ้านพี่ฝนตกไหมฮะโอ้โหร้อนเชี่ยๆเลยครับผม ร้อนแบบร้อนเชี่ยๆตากูเปิดก่อนสักทีเหี้ยตายตัวมือ ร้อนแบบร้อนเชี่ยๆครับผมแดดแบบ แดดมันแยงตา ไม่รู้ว่าแดดแยงตาหรือเธอที่แยงใจ ก็ขี้เกียจฟังเสียงเกมอ่ะ ประเด็นคือได้ยินเสียงข้างเดียว พอเวลาเต็มฟีดเลยครับพี่จริงไม่ TikTok กินข้าวอะ ไม่ดู TikTok ตอนกินข้าวเลยอะกินข้าวไม่ลง คือกูได้ยินเสียงข้างเดียวใช่ไหม เอาพังแล้วงานนี้ฟัง เอาพังจริง ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไม่โทรศัพท์พังเหรอ เมื่อกี้ถอดมาก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะ ลองฟังเพลงก็ได้ง่ายดี เสียงหูจะแตกใช่เหรอ อ่ะได้ยินอยู่นี่หว่า เออ เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดเพลงนี้ให้ฟังวนประมาณ38รอบเลย เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังครับ ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น เอาดีนี้แล้วกัน เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังระหว่าง stream ด้วย โดนลิขสิทธิ์แน่ ไม่รู้มันจะเปิดได้หรือเปล่านะบอทมันใช้ได้หรือเปล่านะดิสนี้ จะได้มีอะไรทำด้วยขี้เกียจฟังเสียงดราก้อนบอล พาฟังเพลง มา โอเคพาฟังเพลง ดังไปดังไปดังไปเดี๋ยวไม่ยินเสียงผมดังไป บอกดูว่าไปได้ไหมอยู่ด้วยกันกับเรากันนี้ตุนายอยู่คนเดียวเตรียมเหงาจริง ทนไปก่อนครับช่วงแรกๆเดี๋ยวหลังๆก็มีคนดูเพราะว่าเพิ่งมาไลฟ์ใน YouTube ด้วยแหละมั้ง มันแจ้งเตือนไหมล่ะ เดี๋ยวย้อนหลังก็มีคนมาอยู่เป็นเพื่อนเอง ทีนี้ทูนายรู้ดีผมตัวนั้นมาฆ่าใจเป็นผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหม โอ้โหเชี่ยโกคูพุ่งไปก่อนเลย โอ้โหโดนเปิดก่อนจนได้จู้กันไปจู้กันมาตั้งนาน เชี่ยแล้วแดกแบตสัตว์อะทั้ง stream ทั้งเกมอะทั้งดิสด้วย แจ้งครับอ๋อแจ้ง จะไว้นานนี้ หยุดเดี๋ยวมัน เชี่ยกดไม่ทัน ไม่ได้ เราเป็นเรื่องปกติคิดถึงเธอโดยไม่ต้องดัดจริตชอบเวลาที่ยิ้มและเป็นตาตะอีเหมือนโดนกรรมการคำสั่งแย่งโชกอะสักครั้งที่ต้องช้ำและฟก แต่ว่าเธอสำหรับผมมันคือรักแรกพบอะ อยู่ด้วยกันก่อนแต่คืนนี้ที่ไหนรู้ดีว่ามันตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหม แต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้แล้วเพลงที่ผมฟังไปฟังใช่ไหม เนี่ยประมาณเนี้ยวนประมาณชั่วโมงอะ แล้วแดกแบตที่ไอ้เหี้ยบอกเลย ทั้งเกมทั้งดิส stream delay ระดับ cosmic delay ขนาดนั้นเลยเหรอ30 วิป่ะก็ไม่ได้ตั้ง delay ไว้นะ มัน delay ให้เอง แอปอะ เป็น วอลลี่ อ๋อเกมอัพอ๋อ login ใหม่ เกมรีละ รีวันใหม่ละ 5,000 เพชรก็พอแล้วมั้งผมว่า 5,000 เพชรก็เยอะแล้วนะ โชคดี ตู้ละเท่าไหร่วะรอบหนึ่ง ว่า 5,000 เพชรก็เยอะแล้วนะก็จริงกูว่า มันก็เยอะแล้วนะ เอาจริง มันโห5,000 เพชรอะเยอะเลยนะ เยอะปะหรือว่าเยอะเปล่าวะดราก้อนบอล ตีมากี่นาทีแล้วอ่ะ19 นาทีเองเหรอ คิดว่าเป็นชั่วโมงแล้วเริ่มเบื่อแล้ว เริ่มอยากลง stream ไปนอน หรือว่าแชทมันไม่คึกคืนวะ ก็เยอะแล้วนะ5,000 เพชรเลยนะ มันตู้ละเท่าไหร่วะดราก้อนบอล ในเกมนี้มีเซนโอไหมฮะ เซนโอไม่น่ามียังไม่ได้เข้ามามั้ง ถ้ามีก็น่าจะโกงเกินนะเซนโอจริงตู้ละพัน เปิดได้5 ทีอ่ะ หมื่นไปเลยแล้วกัน10 ทีเลย ฟาร์มจนหมื่นเลย การที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมไม่รู้ผมจะเบื่อก่อนหรือเปล่านะฟาร์มหมื่นอ่ะ คนเบื่อง่ายเลยประเด็น ตามที่จะฟังใช่ไหม เป็นคนเบื่อง่ายด้วยดิ ว่าน่าจะไม่เกิน6,000อ่ะเบื่อเชื่อผมปะ คอยดูดิคอยดูคลิปดิมีแค่6,000 เพชรอ่ะ รอดูคลิปได้เลยมี6,000 เพชรชัวร์ ว่าเบื่อชัวร์ 100% อ่ะ พูดดักตัวเองไว้เลยเนี่ย เรามันเป็นเรื่องปกติคิดถึงเธอโดยไม่ต้องดัดจริตใช้เวลาที่ได้ยิ้มและน้ำตาทันทีเหมือนผมโดนกรรมการเขามาสั่งแย่งชกอ่ะ โอ้โหเฮียโดนจนได้สัตว์ เชี่ยเอ้ยโดนจนได้ สงสัยเชิงเยอะไปหน่อยเชิงหนาไปหน่อย ต้องมาถึงต้องเปิดเลยอย่าไปสนใจ เชี่ย700แพ้สัตว์ รู้รักใช่ไหมอยู่ด้วยกันเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และเพลงที่ผมทำเธอฟังใช่ไหม เชิงหนาไปหน่อยวะต้องรีบจบ สัตว์เอ้ยกูชาร์จพลังอยู่ สัตว์ ไม่สนดีกว่า อีกแล้วพระพลังอีกแล้วจู้แพ้อีกแล้วอ่ะ ก็ชนะเฉย ตายไส้ศาสตร์ เจอตีกู ปักปักปักริบโป้มเฮ้ยท่าใหม่ด้วย อันตีเปลี่ยนท่าด้วยดิประเด็นอ่ะ ปกติไม่ใช่ท่านี้ เปลี่ยนท่าเฉย เชี่ยรีแมทอีกรอบ ไอตัวนี้เต็มบ้านเลยอะไรหอยทากเหรอ <laughs> เปิดหอยทาก ใช่ไหม เดินช้าช้า นึกว่าต้องไปดูหอยเทอร์โบอ่ะจับมันใส่เทอร์โบ อะไรของมันน่ะจะได้วิ่งเร็วๆหน่อย พุ่งเข้าไปเลยสันนี่อ่ะไม่ต้องเชิงเยอะเมื่อกี้เชิงเยอะไปหน่อย คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และเพลงที่ฟังใช่ไหม ติดคีย์ด้วยดิประเด็นอ่ะ อันติไปอีกรอบ โหยได้ลิสไอ้นี่พอดีเลย ลิชชิ่งรัด อะ เนี่ย ผ่านแล้วโหกว่าจะผ่านแม่งเชิงหนาเกินไปว่ะคนดู ดูแบบมันเชิงด้านๆดีกว่าแม่งพุ่งเข้าไปเลยไม่โดนเซลตีกูผ่านไปแล้วเนี่ย ผมวันที่17ไปโรงเรียนแล้ว17เหมือนกัน วันที่17เปิดเทอมแล้วแม่งโคตรน่าเบื่อเอาจริง คิดถึงเธอโดยไม่ต้องดัดจริตเจ้าเวลาเธอพิมพ์ด้วยตาสันอีเหมือนกูโดนกรรมการเข้ามาสั่งแย่งโชค เธอไปเหมือนกันนะวันที่17อ่ะโคตรเบื่อไม่อยากไปอ่ะโอ้เซ็ง stream น้อยลงทำไม stream น้อยลงอีกแล้วในโรงเรียน ฉันได้ใช้แต่เพลงที่ผมทำไปฟังใช่ไหมอยู่ได้ก็ไว้ไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนละคืนนี้ทูไน ตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหม อีกสักด่านอ่ะไปละ ขอไปพักแล้วกันนะอีกสักด่านพูดเยอะเจ็บคอนะ แต่นี่ผมออกจากโรงพยาบาลแล้วนะไปออกจากโรงแรมที่มันเป็นโรงพยาบาลรักษาตัวแล้วแต่ยังเจ็บคออยู่ พูดนี่ก็ยังเจ็บคออยู่แสบๆคออยู่พูดเยอะไปหน่อยตะโกนด้วย ขอตัวไปพักก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวก็มาต่อไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้แหละถ้าคืนนี้ก็น่าจะเป็น Roblox แหละ หาอะไรเล่นด้วย Roblox คลายเครียดครับ โอเค ไว้ขอไปกินข้าวกันนะครับโอเคไปเหมือนกัน ขอไปพักแล้วนะฮะ เจอกันครับน้องภูริพัฒน์ โอเค ไปเหมือนกันพักแล้วตอนกลางคืนน่าจะมาเป็น Roblox มั้งไม่แน่ใจถ้าเป็น Roblox น่าจะ Roblox คลายเครียดแหละ นะครับ ขอตัวไปพักก่อนแล้วกันเจ็บคอแล้วนะครับผม เริ่มแสบคอแล้ว โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันครับทุกคนบ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาดูนะคนที่เข้ามาดูย้อนหลังขอบคุณด้วยคุณน้องภูริพัฒน์ที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับผมคือไม่เคยทิ้งกันจริงๆนะฮะเด็กคนนี้นะครับเจอกันครับผม ไปละ